เสือน่ะเสือ
รู้จัก
รู้จักเนี่ย
เออ
ไปตามมาให้พี่หน่อยไป เดี๋ยวพี่จะให้กระตังขนม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เออ
ต้องตังไม่เป็นไร
อืม
เรื่องแค่นี้มีธุระกับเสือเหรอ
เออ
อยากเจอเขา
อยากเจอไปตามมาให้พี่หน่อย เดี๋ยวพี่ให้ตังกินขนมสอง
ไม่ต้อง
เนี่ย
อืม เจอแล้ว
ไหนล่ะนี่นี่
ก็กูเนี่ยพระเจ้าเสือกูเนี่ยเป็น
แม่งตาต่ำเหมือนตาตุ่ม
รู้ ให้แค่ใจ ให้แค่ใจเป็นหนักหนา แล้วยกมือขึ้นขอขมา
ปะโถกูนึกว่าจะฟันเขา
แต่ แต่ละคนเนาะ ไอ้ลูกนกห่วงเราจริงๆพรวดไปอยู่ปากซอยก่อนเลย
มันพระองค์อยู่ตลอด
เออ ลูกเลี้ยงไอ้นี่ใครเนี่ย
นี่นี่แหละพยานพระเจ้าค่ะ
มึงชื่ออะไร
ดูดู เป็นถึงลูกหัวหน้าคณะละเด่นใจดีพูดไม่เพราะเลย
กูพูดอย่างเงี้ย
มึงชื่ออะไร
ขวานผ่าซากอย่างเงี้ย
โอ้ยนี่ผมนั่นมึง
เอา
นี่ผม
ผมชื่ออะไร
เอาฉันจะไปรู้แกนี้ ในการผมชื่ออะไรวะเนี่ย
มึงอะชื่ออะไร
เออก็ว่าอย่างนั้นแม้ก็มอมชื่อว่าผงโรยแผลไม่หรอ
มาที่นี่ส่งเสียงดังโวยวายมันต้องการอะไรวะ
ต้องการความยุติธรรมให้ค่ะ
ไม่ได้ทำเรื่องอะไร
พระเจ้าแบบไหน
นี่แหละ
เอ้าเพื่อนกระหม่อมฉันไม่มีความผิดสักนิดหนึ่งทำไมพระองค์สั่งประหารชีวิตพระองค์ไปกินสินบาทขาดสินบนหรือเปล่าพี่ค่ะพูดยังไงไปแล้ว
ถามเจ้าดิจับฉลากได้หรือเปล่า
กูแต่มึงเนี่ย ทำไมตัดสินยังไงเนี่ยเพื่อนกระหม่อมฉันไม่ใช่เป็นคนผิด
ทำไมมันจะไม่ผิด
ผิดยังไงพี่
อ้าวมันจะไม่ผิดได้ยังไงวะในเมื่อกูเห็นเนี่ยทางกูเองไอ้แผนเนี่ยมันทำร้ายไม่ห้ามนางหลวงกูเห็นมันชักมีดออกจากทรวงอกของไม่ห้ามแบบนี้มันผิดหรือไม่ผิด
เอ้า ตอนเอาเข่าแกเห็นไหมล่ะ
จะ
อีตอนเอาเข่าก็ไม่เห็นเห็นแต่อีตอนเอาชักออกโอ้ยตัดสินแบบไหนนี่น่ะ
เออ
ตัดสินกินเงินเดือนสามบาทห้าสิบนี่ โอ้ยใครก็เป็นได้ดอกเจ้าแบบนี้
กู กูอาจจะไม่เห็นว่ามันแทงหรือไม่แทงแล้วมึงจะเอายังไง
เอาแล้วแกจะเอายังไงกับฉันล่ะ
อ้าว
เออ
โอ้ย โอ้ยขอโทษก็หม่อมลืมตัวไปอะค่ะ
ผมทหารเยอะ
ใจเย็นนะช้าง
ทหาร ทหารเขาเยอะ
มึงต้องการยังไงว่ามา
ก็กระหม่อมต้องการอยากให้พระองค์เนี่ยตัดสินใหม่พี่ค่ะ
ไม่ได้ ข้าตัดสินไปแล้วจะมาคืนคำของตัวเองตัดสินใหม่จะทำได้อย่างไรเล่าข้าทำไม่ได้
ถ้าพระองค์ทำไม่ได้กระหม่อมทำให้ก็ได้พี่ค่ะ
เองเนี่ยนะ
ก็นาอย่างนี้แหละ
โอ้โหจะเป็นอะไรไปวะก็ดีเหมือนกันเหนื่อยมามากแล้วสนุกเองสักหน่อยคงไม่เสียเวลามากนะอ้าวบ้าบ้าบอบออย่างนี้อยากเป็นตุลาการตัดสินคดีนี้
พะยะค่ะ
ได้กูจะแต่งตั้งไอ้เมืองขึ้นนั่งบัลลังก์เป็นตุลาการ ตัดสินคดีของไอ้แผนอีกสักครั้ง
พะยะค่ะ
แต่มึงจำไว้ด้วยนะผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดมึงอย่าเข้าข้างจำเลยไม่ได้ขาด
พะยะค่ะ
เชิญ
พะยะค่ะช้าก่อนพะยะค่ะ ขอถามสักนิดหนึ่งเถอะไป
มากๆก็ได้นิดเดียวจะฟังไม่รู้เรื่อง
พะยะค่ะรูปร่างหน้าตาพระองค์หน้าตาก็หล่อหล่อ
พูดจริงอะ
พูดเล่น
ว่าเนี่ยเป็นอย่าง
มันลำบากใจมึงจะยอกูทำไมเนี่ย
โอ้ยแล้วทำไมต้องมีคนเนี่ยประชาชนราษฎรทำไมเขาเกรงกลัวพระเจ้าเสือมากมายก่ายกองขนาดนั้นพะยะค่ะ
ข้าพระเจ้าเสือ
พะยะค่ะขนาดผู้หญิงมีท้องเนี่ยเด็กน้อยกำลังคลอดออกอยู่แล้วพอได้ยินคำว่าพระเจ้าเสือทุบเข่าคืนเลย
มึงก็พูดไป
ไม่ยอมออกพะยะค่ะ
ไป เอ อ ข้าพระเจ้าเสือ
เป็นเพราะอะไร
ขึ้นของราชสมบัติเป็นองค์พระมหากษัตริย์จะขาดไปเสียไม่ได้คือพระแสงอาญาสิทธิ์เล่มนี้
นั่นแหละขอ
เฮ้ย อ้าวไอ้นี่คือพูดอะไรง่ายแท้
ก็หม่อมเป็นคนง่ายๆพะยะค่ะ
จะมาขอได้ไงนี่มันนี่มันของสำคัญ
เออพระแสงเขาอุตส่าห์ห่ม
หมี หมี
อะไรช้าง
หมีเอ้ย
ห่ม
อืม
เอ่อ
อุ้ยสีชมพู
อาหมี
เอาชุด
แล้วมันจะเปลี่ยนทำไมชุด
เอาชุดมาเยอะจริงๆ
มึงกลัวเขาไม่รู้เนี่ยว่าเอาชุดมาเป็นกระสอบปุ๋ย
เอา
ไม่ที่เรียกว่าจะกลับแล้ว
อ่ะทำไมยังอยู่ล่ะ
เออ
หมีหน้ากลับไม่ได้
ทำไม
ทำไม
ทำไมพี่
เขาให้ไปเอาเงินก็หลวงพ่อ กูพุกเท่าไรก็ไม่ตื่นกูจะทำยังไง
เอาทำอย่างนี้เด็กแกก็ตายตามไปหลวงพ่อไป
เออ ไฟก็ดับด้วยทำไงดีพระองค์ก็หม่อมขอไปกับขอยืมไปหักแป๊บนึง
ทำไมถึงขอยืมมีเหตุผลอะไร
เออ เออก็พระองค์ก็ลองคิดดูถ้ากระหม่อมเป็นประชาชนราษฎรธรรมดาถ้ากระหม่อมตัดสินอะไรไปประชาชนตาดำๆจะเชื่อถือกระหม่อมฉันหรือพระยาค่ะ
ถูกต้องมีเหตุผล
พระยาค่ะ
ไม่มีของสำคัญมันจะตัดสินความใครจะเกรงกลัว
ก็นั่นน่ะสิ
อ้าวจะให้ยืมแค่ขอยืมเลย
ขอยืมเดี๋ยวแผ่
อ้าวรับกระแสง
พระยาค่ะ
อ้าวไปไหนแล้ว โอ้ยมา
มัน เป็นทีของ
ดนตรีปีพาดบรรเลงเพลงไม่ได้ไม่เสีย
อะไรครับ
สนุก
เฮ้ย แม่นั่งโต๊ะพอดีเลยเนาะ อ้าว
อ้าวยัง
เชิญ ให้มันตกเถอะ
ไอ้นี่ชอบแช่งเขา
เชิญคืน
กระกระโถนไหม
ไม่ต้องคืนแล้ว
โอ้ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยตั้งแต่ผมคบกับคุณมาไม่เคยเห็นคุณยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลย
ขอบใจ
เนี่ยพอดีผมก็เป็นเพื่อนคุณเนาะได้เป็นถึงเจ้าผงแล้วฉันขอเป็นลูกน้องเจ้าผงบ้างวะ
อ๋อแสดงว่าพงศธรอยากจะเป็นลูกน้องผง
ครับ
ไม่เป็นไรเลยในเมื่อเราเนี่ยถูกแต่งตั้งเป็นตุลาการตัดสิน
อ่า
งั้นเราก็จะขอแต่งตั้งให้ท่านเป็น สมุหน้าหอ
อ้าว
รู้จักไหมสมุหนาหอ
อ้าวทำไมหน้ากูไม่เป็นหน้ากู
สมุหน้าหอหมายความว่าคอยจดปากคำที่เขาให้เอ่อไอ้ที่เขาให้คำอะ
สมุดหน้าหอเขาเรียกเฮลันยิต
เออ เออนั่นแหละมึงจะยิกไหนล่ะ
ที่บ้านนอกทั้งคู่
มึง
เออ
สมุดหน้าหอหน้ากูไม่เป็นหน้ากู
เออเอาไปหาอ่ะ
ไอ้สันดานน่าจะเป็นไอ้ขิกมากกว่า
เกียง
อะไรของมึงเนี่ยกูพ่อมึงนะเออไอ้นี่
อ๋อนั่ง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 อย่ายืนอย่ายืน
เอา
นั่งลง
มึงจะลามปามอะไรกูพ่อมึงนะ
เอาแล้วฉันจะรู้ไหมนี่อะไร โอ้กูมีพระแสงแล้วกูสั่งได้จริงๆ <laughs> เออเขาท่าคอยจดปากคำเด้อ เสือ นี่ อ่ะนี่
นี่มึงเรียกใครเนี่ย
ก็เรียกเสือนี่เลยดิ
ไอ้บ้า ลามปามใหญ่แล้วมึงจะทำอะไรรีบทำแล้วกูรำคาญกูเมื่อย
ไม่ได้ดอกหิวน้ำดิเสือนี่คอแห้งแก๊กเลยเนี่ย
กินน้ำสิหิวน้ำ
เออขี่ข้าเดินอยากที่ให้เสือนะไปตักให้หน่อย
ฮะ
ไปตักน้ำให้หน่อยไปเสือ
โอ้นี่พระเจ้าเสือนะ
เราพระเจ้าผงนะ นี่อะไร
เออ
ไปเร็วๆ
พระยาค่ะ
โอ้ตายแล้วมีแต่คนกลัวพระแสง
โอ้ยกูคอยฉากนี่มานานเลยมึงรู้ไหมเนี่ย
พระเจ้าผง
ไม่เคยมีใครใช้พระเอกบัณฑิตได้เลยมึงคิดดูเถอะมีกูนี่
ว่าไงพระเจ้าผงฮะ
อืม
เอ๊ะ
นั่งลงนั่งลงจะเดินไปไหนนั่งลงอะไร นี่อะไร
ก็สุดเขาไม่อยู่
โอ้ยมันไม่ฟังกูเลยเดินตุกอย่างเนี้ยเลย
เอา
น้ำเปล่าเหมือนไม่ได้ดื่มอะไรเลย
ก็น้ำเปล่าไงพระองค์
โอ้โหขอบใจนะเสือนะ เก็บ
ทีหลังสั่งเขาเอาน้ำโพลลิต
เราไม่ชอบเราชอบน้ำกระเจียว
กระเจี๊ยบ
เออตกตัวเสือโทษ
กินได้ไงฉิวใจหา
น้ำกระเจี๊ยบ <coughs> เอ้านั่งลงมายืนค้ำหัวทำไมเนี่ย
โอ้ยสับปะรดเอ้ย
อยากมีเรื่องก็เสือนี่นะไม่เคยใครใช้ได้ดอก เอานั่นแหละอย่าไปไหนนะ
ครับครับ
เอออย่าไปเลย
อ๋อดูให้พระเอกกูนั่งยองๆ
เออนะเออมึงไปเอาโต๊ะมาให้เขานั่งตั้งหน่อยเถอะไป
มึงลองสั่งไอ้คนขนเวทีสินะ
เอ้ยมันคนละคณะเดี๋ยวเขายีเตะกูไม่ฮะสั่งไม่ได้
ตัดสินไป
ครับผม อ่าตอนนี้เราเป็นตุลาการตัดสินแล้วอยากจะรู้ว่าใครเป็นโจทย์
ผมเป็นโจทย์ครับ
เข้าข้อ
เฮ้ยเข้าซอง
เข้าปฏิญาณตน
ผมหัวหมู่อำนาจ
จะขอสาบาน
รอเสมอ
แน่นอน
ไอ้หลอก
ปวดแขนเดียว
แขนเดียวตลอดมันมีสองแขนแล้วมันรอดมันดึงขาดไปแขนหนึ่ง
ไม่รู้มันทำอะไรกับชีวิตมันถึงได้ตัดแขน
กูร้อนกู
มึงร้อนเกินขนาดไป
โจทย์ชื่ออะไรนะ
ผมชื่อหัวหมูอำนาจ
ขอสาบานก่อน
ขอสาบาน
ว่าจะพูดแต่ความจริง
จะพูดแต่ความจริง
จะพูดปดมดเท็จ
จะพูดปดมดเท็จ
ขอให้ชีวิตมีแต่อันเป็นไป
มีอันเป็น
ขอให้กินอะไรมีแต่ความสำลัก
สำลัก
สำลักออกให้แม่ตายโหง
โห
โอเค ชื่ออะไร
หัวหมูอำนาจครับ
หัวหมูอำนาจ
หัวหมู
หัวหมู
มึงจะเอาหัวหมูไปแก้บนที่แม่มึงเหรอ
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบ